ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ไข้เลือดออกของเราประเทศไทยก็ควบคุมได้ดีนะครับไม่มีลักษณะการ ระบาดมากนะครับปีนี้ตกรอบของปี 2565 อาจจะมีการระบาดของไข้เลือดออกให้มากนะครับพวกเราเองก็ต้องมีการเฝ้าระวังนะครับป้องกันดำเนินการนะครับเรื่องเกี่ยวกับการดูแลตนเองนะครับเพื่อไม่ให้ถูกยุงกัดแล้วก็มีไข้เลือดออกนะครับตลอดจนถึงระบบทางการแพทย์นะครับก็ต้องคอยเตรียมที่จะ คอยดูแลแล้วก็ตรวจสอบนะครับว่าเป็นไข้เลือดออกตั้งแต่ เริ่มมีอาการนะถ้าได้ให้การรักษาได้อย่างทันท่วงทีนะถ้าสมมติเราละเลยไปแล้วนะครับทำให้ไข้เลือดออกนั้นเดินหน้าไปแล้วก็จะมีอาการไข้สูงมากมีผลต่อเรื่องของสุขภาพทำให้เกิดภาวะวิกฤตนะต่อเรื่องของไข้เลือดออกได้นะครับแล้วก็อาจจะเสียชีวิตต่อไป ตามที่เราเก็บสถิติอยู่เนี่ยนะครับก็พบว่าไข้เลือดออกนะตั้งแต่ต้นปีมานะครับเรามีผู้ป่วยมากกว่า 1,200 รายทำให้มีการเสียชีวิตจากไข้เลือดออกก็มากขึ้นเช่นเดียวกันไข้เลือดออกเองก็มีอันตรายนะครับสำหรับคนที่มีโรคเรื้อรังผู้ที่มีกลุ่มเสี่ยงต่างๆนะครับ ถึงแม้จะเกิดขึ้นในเด็กแต่ว่าเด็กก็อันตรายน้อยกว่าในผู้ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นการเฝ้าระวังป้องกันจึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับในครอบครัวในบ้านเรือนต้องเฝ้าระวังป้องกันเรื่องของแหล่งที่จะเพาะพันธุ์ยุงนะครับในบ้านในเรือนนี่จะมีพวกถ้วยโถโอชาที่น้ำขังนะครับซึ่งเป็นน้ำใสยุงลายก็มักจะมาไข่แล้วก็ทำให้มีโอกาสที่จะเพาะพันธุ์ยุงลายที่จะนำเชื้อไข้เลือดออกไปสู่ประชาชนได้เพราะฉะนั้นเก็บกวาดหรือว่าความภาชนะต่างๆเพื่อไม่ให้มีน้ำขังเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับต้องมาดูแลทุกสัปดาห์นะครับสำหรับตัวบุคคลเองก็ต้องคอยสังเกตนะครับว่าเรามีไข้หรือไม่นะครับการเฝ้าระวังยุงกัดเนี่ยก็ทำได้ไม่ดีนักนะครับอาจจะใส่เสื้อแขนยาวนะครับครีมกันยุงนะแต่ว่าเมื่อในยุงกัดมาถ้ายุงกัดมาแล้วเราก็ต้องคอยดูแลนะครับว่าร่างกายของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมโดยทั่วไปก็ไปจากนะครับเชื้อยุงลายก็จะมีไข้ติดต่อกันหลายวันนะครับ 3-4 วันขึ้นไปนะถือว่ามีโอกาสนะครับ มีอาการปวดกระบอกตานะครับมีผื่นขึ้นตามตัวนะฮะซึ่งเป็นอาการเริ่มต้นของไข้เลือดออกรีบเร่งรักษา คนที่เป็นไข้เลือดออกนี่ก็จะมีอาการหนักในวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 ซึ่งจะเป็นภาวะอันตรายนะครับอาจจะสูญเสียเรื่องของความดันโลหิตตกนะครับนะแล้วมีเลือดออกมาจากอวัยวะต่างๆได้ถ้าเราเฝ้าระวังแต่ต้นได้รับการรักษาดูแลอย่างทันท่วงทีนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ป้องกันการเสียชีวิตได้นะครับซึ่งอยากจะขอความร่วมมือกับทางอสม.นะครับพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับในการดูแลสิ่งเหล่านี้ให้ดีครับเราก็จะผ่านไข้เลือดออกไปได้สำหรับปีนี้นะครับ
อสม.คือบุคคล ที่อยู่ในชุมชนนะคะทำหน้าที่เฝ้าระวัง ป้องกัน ปัญหาสาธารณสุขในหมู่บ้าน ประสานงานระหว่างภาครัฐและประชาชน เพื่อเป้าหมายการมีสุขภาวะที่ดีค่ะ ในส่วนของการป้องกันโรคไข้เลือดออก อสม.ได้เดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคไข้เลือดออก เพื่อกำจัดลูกน้ำยุงลายสำรวจและกำจัดภาชนะที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย แจกแผ่นพับและแจกทรายเบตเพื่อให้ชุมชนปลอดลูกน้ำยุงลาย ประชาชนปลอดภัยจากโรคไข้เลือดออก ให้เกิดความตระหนักว่าการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย เป็นหน้าที่ของทุกคนต้องช่วยกันป้องกันด้วยการยึดหลัก 3 เก็บป้องกัน 3 โรค เมื่อเราทราบข่าวว่ามีโรคไข้เลือดออกระบาดนะคะ เราก็จะมีการประชุมกันที่รพสต.คือเป็นงานประชุมของอสม.ทุกเดือนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะแบ่งงานกันลงไปให้กับอสม.ในพื้นที่ลงไปตามแกนนำทุกหลังคาเรือนค่ะ
การดำเนินงานของอสมของเราอสมตำบลหนองปลาหมอ มีการประชุมกันระหว่างอนามัยกับอสมตำบลหนองปลาหมอทุกเดือนค่ะ มีการประสานงานกับรพสต.มีการเข้าไปกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย และทำรายงานสำรวจส่งประจำเดือนทุกเดือนค่ะ เรามีการจัดตั้งกลุ่มไลน์ชื่อหน่วยเคลื่อนที่เร็ว SRRT ในกลุ่มประกอบด้วยรพสต.อบต.ผู้นำชุมชน และอสมในตำบลหนองปลาหมอกลุ่มไลน์นี้เราไว้ใช้สื่อสารบอกข่าวสารต่างๆ เวลาเราลงพื้นที่หรือให้ความรู้ประชาชน เพื่อกลุ่มไลน์ของเรา ในหมู่บ้านจะได้ไปบอกข่าวสารต่อกันไปค่ะ ก่อนเกิดโรคอสมได้เข้าไปให้ความรู้ชาวบ้าน โดยแนะนำให้ใช้วิธี 3 เก็บป้องกัน 3 โรค เก็บที่ 1 คือเก็บบ้าน เก็บกวาดบ้านให้สะอาด โล่ง โปร่ง ไม่มีมุมอับทึบ เป็นที่เกาะพักของยุง เพราะนิสัยของยุงลายชอบที่อับทึบมืด เก็บที่ 2 คือเก็บขยะ เศษภาชนะรอบบ้านโดยทำต่อเนื่องสัปดาห์ละ 1 ครั้ง เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย และเก็บที่ 3 เก็บน้ำ สำรวจภาชนะใส่น้ำต้องปิดให้มิดชิด หรือปล่อยปลากินลูกน้ำ ป้องกันยุงลายไปวางไข่ เพื่อป้องกัน 3 โรคคือโรคไข้เลือดออก โรคติดเชื้อไวรัสซิก้า และโรคไข้ปวดข้อยุงลาย เพื่อชุมชนของเราจะได้ไม่มีผู้ป่วย หรือผู้เสียชีวิตจากโรคไข้เลือดออก ระหว่างเกิดโรคกลุ่มอสมได้แจ้งประสานทีมเคลื่อนที่เร็ว เพื่อเข้าไปสอบสวนโรคกับผู้ป่วยและญาติ เช่น ไปไหนมา อาการเป็นอย่างไรบ้าง และลงพื้นที่ฉีดสเปรย์ควบคุมยุงลาย ให้ความรู้เรื่องโรคไข้เลือดออก การกำจัดแหล่งลูกน้ำยุงลาย หลังจากนั้นเราก็จะประสานอบต.เพื่อให้เข้าพ่นหมอกควัน หลังเกิดโรคอสม.ได้เฝ้าระวังติดตามบ้านผู้ป่วย พร้อมแนะนำให้ไปพบแพทย์ ถ้ามีอาการผิดปกติ แนะนำให้กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายทุกๆ 7 วัน และแนะนำชาวบ้านมีอะไรให้ติดต่ออสม.ในเขตพื้นที่รับผิดชอบ เพื่อส่งต่อเรื่องต่างๆ ให้รพ.สต.ดำเนินการต่อไปค่ะ